สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ชาวเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่นะครับ วันนี้ดีใจด้วยนะครับ วันนี้เงินจากการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรนะครับ ที่ธกสเป็นคนโอนเงินเข้า เริ่มโอนเข้าวันนี้วันแรกนะครับสำหรับใครที่อยากตรวจสอบวิธีการโอนเงิน หรือเช็คเงินด้วยตัวเองก็สามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรนะครับ เข้าตามผมก็ได้ครับ เข้า Google ก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่าเยียวยาเกษตรกรครับ จากนั้นก็เลือกนะครับ เลือกข้อมูลที่บอกว่าลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรของธกสนะครับ ท่านก็กดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ จะเจอหน้าเว็บไซต์ของธกส ที่เป็นเว็บไซต์ในการช่วยเหลือเงินเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ก็จะมีช่องเกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินนะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธกสก็กดตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่มีบัญชีธกสแล้วก็ตรวจสอบผลการโอนเงินได้เลยครับ พอกดตรวจสอบผลการโอนเงินครับ ก็จะให้ใส่บัตรประชาชน แล้วก็หมายเลข รหัสความปลอดภัยนะครับ ท่านก็ใส่ข้อมูลเข้ามานะครับสำหรับใครที่เจอข้อมูลแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ท่านได้รับสิทธิ์เป็นเกษตรกร เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงรอบการโอนเงินของท่าน อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้ก็ได้ครับ เป็นการแจ้งเฉยๆนะครับ ว่าไม่พบข้อมูลเนื่องจากว่าท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินนะครับ ส่วนใครนะครับที่ได้รับเงินก็จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ได้รับเงินแล้วจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ 5,000 บาทนะครับ ทีนี้สถานะ แบบนี้ก็คือการโอนครั้งที่ 1 สมมติว่าถ้าโอนผ่านนะครับ ท่านก็จะไป เงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารธกสของท่านเลย โดยที่ท่านไปสามารถเช็คได้ที่ตู้ ATM หรือแอปพลิเคชันของธกสได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ รอเช็คข้อมูลนะครับ วันต่อวันนะครับ เขาจะโอนทุกวันวันละ 1 ล้านคนจนกว่าจะครบ เงินช่วยเหลือเกษตรกรนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ